จริงๆหน่วยก้านเธอก็ดีนะเนี่ย เธอทำอะไรเป็นบ้างล่ะ
ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ คุณนายอยากให้ผมทำอะไรนะครับ รับรอง คุณนายต้องถูกใจอย่างแน่นอน
คุณวันคะ คุณวัน คุณวันไม่ต้องออกมาดูงานเองก็ได้นะคะ เนี่ยแดดก็ร้อน อยู่ในออฟฟิศคอยสั่งงานพวกเราก็พอค่ะ
ฉันก็เบื่อนี่ วันๆอยู่แต่ออฟฟิศ อยากออกมายืดเส้นยืดสายดูบ้าง เป็นไงล่ะโครงการไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้นะคะ เรากำลังปรับโครงสร้างอยู่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นโครงสร้างตรงนี้แล้วด้วยค่ะ เราจะทำเป็นสะพานนะคะ ยาวไปถึงท่าน้ำนู้นเลยนะคะ คุณวัน
มาเร็วๆทำให้มันดีๆดิวะ
ดีจ้ะ
เฮ้ยหนิง นั่นใครวะ
อ๋อ คุณนายวันน่ะเขาเป็นเจ้าของที่นี่ ส่วนมากแกจะอยู่แต่ในออฟฟิศไม่ค่อยออกมา
เหรอวะ
เออ เอ้า รีบทำงานสิ เดี๋ยวคุณนายแกเห็นว่าอู้เดี๋ยวแกก็ไล่ออกหรอก
อ๋อเออเออเออ
เดี๋ยวฉันไปดูคนงานตรงนู้นก่อนนะ
ถ้างั้นตรงนี้เสร็จแล้วนะ วันว่าจะไปทำตรง
เอาวิน มากินข้าวลูกมา เนี่ยวันนี้แม่ทำต้มเลือดหมูที่หนูชอบเลยนะ วิน วิน เอากินข้าวสิลูก นั่งเหม่ออยู่ได้
ไม่รู้จักคุณนายวันไหม
คุณนายวัน คุณนายวัน วันไหนอะ
เจ้านายผมไงแม่
อ๋อคุณนายวัน รู้จักสิ เขาเป็นเจ้านายเก่าของแม่ทำไมแม่จะไม่รู้จักล่ะ แกเป็นคนขยันทำงานรักลูกน้องทุกคนนี่ขนาดว่าแม่เกษียณมาตั้งนานแล้วนะคุณนายอ่ะยังให้ที่พักกับเราเลยและบ้านหลังเนี้ยก็เป็นของคุณนายคุณนายให้เราพักฟรีๆเลยนะลูก
อืม วันนี้ผมเจอคุณนายด้วย คุณนายดูดีมากเลยนะแม่
คุณนายแกรักเด็ก แต่ถ้าวินมีโอกาสนะ วินก็ประหลอบประหลอกคุณนายไว้หน่อย เผลอๆ จากคนงานต่ำต้อย จะได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะลูก
จริงเหรอแม่
จริงสิอย่างลูกแม่เนี่ยนะ สเปคคุณนายเลยนะเนี่ย
ไม่น่าล่ะ คุณนายเจอผมครั้งแรก มองผมตามให้กระพริบเลยแม่
พื้นที่ตรงเนี้ยทำเป็นหอพักคนงานนะไก่
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตรงนู้นน่ะ ให้ทำเป็นลานจอดรถ
ได้ค่ะคุณวัน
ตายจริงไก่ฉันลืมดูเวลาน่ะฉันต้องรีบรับยายเจนที่สนามบิน ฝากดูด้วยนะไก่
ค่ะคุณวัน
ไม่เป็นไรนะครับคุณนาย
ไม่เป็นไรจ้ะ
วิน พรุ่งนี้คุณวันให้นายไปหาที่ออฟฟิศหน่อยนะ
ครับ
เฮ้ยวิน มีอะไรหรือเปล่าวะทำไมคุณนายถึงให้แกไปหาที่ออฟฟิศอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แน่แน่แน่ บอกมาซะดีๆ
ไม่รู้จริงๆ
นี่
ทำงานทำงาน เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
บอกตัวเองดิ
เอาวินมากินข้าวแล้วลูก
ข้าวไว้ก่อนแม่ วันนี้คุณนายบอกผมว่าพรุ่งนี้ให้ไปที่ออฟฟิศด้วยแหละแม่
จริงเหรอวิน โอ้ แกต้องไปหลอกคุณนายไว้ดีๆนะลูกเผลอๆนะ คุณนายอาจจะให้แกเนี่ยไปเป็นบริการส่วนตัวแกจะได้สบายไงลูก
จริงเหรอแม่
จริงสิลูก ลูกแม่หล่อขนาดเนี้ย นางคุณนายต้องหลงเสน่ห์ลูกแน่ๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกเตรียมชุดที่หล่อที่สุดเลยนะลูก
งั้น แม่เตรียมให้ผมหน่อยแล้วกัน เอาชุดที่ดูดีดูดีที่สุดเลยนะแม่
ได้จ้ะลูกลูกแม่หล่อที่สุด
คุณวันคะ บินมาแล้วค่ะ วินเข้ามาเลยจ้ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนาย
นั่งก่อนสิ
ขอบคุณครับ
วันนี้ที่ฉันเรียกเธอมา ก็เพื่อจะขอบคุณเธอที่ช่วยฉันไว้ในวันก่อน
เรื่องแค่นี้เองครับ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณนาย
จริงๆหน่วยก้านเธอก็ดีนะเนี่ย เธอทำอะไรเป็นบ้างล่ะ
ผมทำได้ทุกอย่างแหละครับ คุณนายอยากให้ผมทำอะไรล่ะครับ รับรอง คุณนายต้องถูกใจอย่างแน่นอน อย่าบอกนะ ว่าคุณนายเป็น
ใช่ ไปไหน ไหนบอกว่าทำเป็นทุกอย่างเลยล่ะ
คุณนายปล่อย
วิน
ปล่อยผมนะคุณนาย
ถ้าทำให้พี่ถูกใจนะรับรองว่าพี่จะเอาเธอไปเป็นเด็กในสังกัดนะวิน นะวิน
แหม คุณเจนเพิ่งกลับมาขยันทำงานจังเลยนะคะ
หนูมันก็แค่ลูกเลี้ยง ก็ต้องขยันหน่อยเลยค่ะ คุณวันเขาอุปถัมภ์หนูตั้งแต่เล็กจนโต ยังไงก็ต้องตอบแทนพระคุณ
คุณเจนโชคดีจังเลยนะคะ
โอ้ยพี่ปล่อยพี่ปล่อย ปล่อยผมโอ้ยพี่
สงสัยคุณแม่หลอกเด็กมาออฟฟิศอีกแล้วแน่เลย
พี่ว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า ปล่อยให้คุณวันเขามีความสุขไปเถอะค่ะ เนาะ
โอ้ยใครอยู่ข้างนอกมากช่วยผมด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ย
ผมอยู่กับเจ๊ตั้งสามสี่ปีแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เจ๊จะขึ้นเงินเดือนผมมาทีนะฮะ
มึงมาขอขึ้นเงินเดือนมีงานทำก็ดีแล้วเว้ยดูอย่างนกมันสิ นกมันยังเหลือเลย
เก็บโต๊ะให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้สมกับเงินเดือนเจ๊เขาจ้างหน่อยส่วนติ๊บเนี่ย เดี๋ยวพี่จะนำไปใส่กล่องเอง สองร้อยนะเว้ย นี่มีค่ารายวันแล้ว นกกลับบ้านไปก่อนเอากระเป๋าสตางค์ฝากพี่ไว้เดี๋ยวพี่คืนเจ้าของกระเป๋าเขาเอง
จะดีเหรอพี่
อืมจะดีสิ
อ่ะก็ได้
เออแค่
ให้ถึงมือลูกค้านะพี่
เออน่ารับประกันนะ
เอาเฮ้ย เนี่ยไอ้เก๋
ครับ
มึงยังไม่เช็ดโต๊ะอีกร้านนี่จะเปิดแล้วนะ
เจ๊ ผมอยู่กับเจ๊ตั้งสามสี่ปีแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เจ๊จะขึ้นเงินเดือนผมมาทีนะฮะ
อื้อหือ เศรษฐกิจแบบนี้นะมึงมาขอขึ้นเงินเดือน มีงานทำก็ดีแล้วเว้ย
แล้วมันจะพอกันที่ไหนแล้วเจ๊ไอ้เงินเดือนแค่นี้ ไหนจะค่าโน่นค่านี่ค่านั่น มันจะไม่พอได้ไงในเดือนหนึ่งอะ
ค่าเหล้ามึงด้วยสำคัญนัก มึงงดเหล้าสิ ตั้งวงทีไรแหมทำเป็นหน้าใหญ่เฮ้ย เงินมึงจะเหลือได้ไง ดูอย่างนกมันสิเห็นไหมเนี่ยนกมันยังเหลือเลย ถ้ามึงอะนะดีอย่างนกสักครึ่งเดียวเอาไปใช้สักครึ่งเดียวเนี่ยนะมาเนี่ยทำงานเนี่ยตรงเวลาขยัน รับรองกูขึ้นเงินเดือนให้แน่
โอ้ ลองเจ๊พูดสักขนาดเนี้ยชาตินี้ผมคงไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเขาหรอก
ก็มึงก็ปรับปรุงตัวซิกูจะได้ขึ้นให้
เซ็งหาย
เฮ้ย อารมณ์เสีย
ด่าด่าด่าแล้วก็ไป
ฉันจะเปิดร้านเลย
เซ็งว่ะ เบื่อเว้ย
แหมน้องต่อ นึกว่าลืม ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดร้านเจ๊ซะแล้ว
ไม่ลืมไม่ลืมครับช่วงนี้ยุ่งๆหน่อย
เหรออ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้จ้ะ
อ่ะตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้า
ได้ครับ
เชิญจ้ะเชิญ
ขอบคุณครับ
งานยุ่งเหรอช่วงเนี้ย
โอ้โห ช่วงนี้ยุ่งมากเลยครับ
เอ้า แล้วสายบุญน่ะ จะมีเวลาเหรอ
สายบุญ สายบุญยังทำเหมือนเดิมเมื่อวานผมก็เพิ่งไปมาเลย
เหรอ
และนี่ผมเตรียมมาจัดผ้าป่ากองใหญ่เดี๋ยวชวนเป็นเจ้าภาพด้วย
ดีมากน่ารักน่ารักน่ารัก
ครับ
อ้าวเก๋มาพอดีเลย
อะไรอะ
ดูแลตัวนี้ด้วย
โอ้เจ๊ เจ๊ก็รู้ว่าผมไม่ว่างเนี่ย เอออะไรก็เรียกแต่ผมแต่ผมเนี่ย ผมกำลังจะเดินไปรับออเดอร์โต๊ะนู้นอยู่พอดีเลยเห็นไหมน่ะ ระดับเสียงนั้นมากันตั้งหลายคนเอาอย่างนี้เรียกไอ้นกไปให้มันมั่ง มันว่างๆอยู่เนี่ยผมไม่ว่าง ผมจะรับออเดอร์โต๊ะนู้นเสียเสียทั้งนั้นลักษณะทิปจะเยอะเว้ย
เออ เออไปเลย
มา มาแล้วครับ
คอยดูแต่โต๊ะที่มีเสียเสียจะเอาแต่ติ๊บอืม อ่ะนกนก วางงานตรงนู้นก่อนมาดูแลคุณต่อหน่อยเร็ว เดี๋ยวเจ๊ไปดูลูกค้าก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
สวัสดีครับ เอ่อ เอ๊ะน้องเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีพี่มาบ่อยแล้วเดี๋ยวบอกพ่อครัวว่าพี่สั่งเหมือนเดิม
ค่ะได้
บอกพี่ต่อสั่งเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
ได้จ้ะ
รอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
เงินทอนค่ะคุณลูกค้า
โอ้ยชีวิตโก ทำไมมันซวยซับซวยซ้อนอย่างนี้วะ ทหารตั้งสิบกว่าคน ให้มาได้สิบบาท กูนึกแล้ว ออกจากบ้านตาขวางเขม็งยิบยิบยิบเลย ไม่งี้กูอยากมาแล้วไหน
อย่าอร่อยเหมือนเดิมอีกเลยฝากบอกพ่อครัวด้วย เดี๋ยวให้ทิปแล้วกันเนาะ อ่าหนึ่งร้อย สองร้อย
สองร้อย
นะฝากฝากให้ทุกคนเลยเนาะ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวพี่รีบไปก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เชิญใหม่นะคะ
โชคดีนะครับเสี่ยเขาหน้ามาใหม่นะครับอ้าว แม่นกแม่วิหกแม่ศักกุณาเก็บโต๊ะให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้สมกับเงินเดือนเจ๊เขาจ้างหน่อยส่วนติ๊บเนี่ย เดี๋ยวพี่จะนำไปใส่กล่องเอง ทำให้ดีๆนะสบายเลยกูสองร้อยรายวันแล้วได้แล้วคนนี้เล่มาซีรอนขอบคุณจ้า หนึ่งสอง สองร้อยนะเว้ย นี่มีค่ารายวันแล้ว สบายละกูวันนี้
กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ ของพี่คนเมื่อกี้แน่เลย
ลูกชิ้น
เจ๊คะเจ๊ ลูกค้าทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้อะค่ะ
อ้าว แล้วของลูกค้าโต๊ะไหนล่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นของพี่คนเมื่อกี้อะค่ะ
อ๋อ ของคุณต่อ เออเออไม่เป็นไร เจ๊มีเบอร์โทรศัพท์เขา เดี๋ยวเจ๊โทรบอกเอง
ค่ะงั้นเอาไว้ที่เจ๊เลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยนกก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคืนกับมือคุณต่อเขาเลย
อ๋อโอเคค่ะค่ะ
เออเออเออเดี๋ยวเจ๊โทรบอกเอง เก๋นก มาแบ่งทิปเร็ว
มาแล้วครับโอ้ยเวลาที่รอคอย
อืมเร็วเชียวนะ เวลาจะใช้อะไรเนี่ย ช้า อ้าวห้าสิบบาท แบ่งคนละยี่สิบห้า
อ้าว
เอาอะไรเอาอะไร เจ๊เห็นอยู่เนี่ยฟักออกมาห้าสิบบาทมีเท่าไหนก็แบ่งกันเท่านั้นก็พอแล้ว ห้าสิบบาทนี่ก็จะไปยากอะไรคนละยี่สิบห้าบาท มีเหรียญห้าไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี พี่ก็ไม่มีเอาอย่างงี้ ในฐานะที่พี่เป็นรุ่นพี่
อืม
ยอมเสียสละให้นกก็ได้ พี่เอาแค่ยี่สิบนกเอาไปสามสิบ ดีไหม
อือหือ
เป็นไงเจ๊เป็นไงผมเสียสละผมเป็นคนใจใหญ่พอได้ไหม
อือหือจ้าพ่อใจใหญ่
ให้น้องกันเนี่ย
อือหือเออนก เจ๊โทรไปบอกคุณต่อแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาติดธุระอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเขากำลังจะรีบกลับมา ก็เจ๊ฝากคืนกระเป๋าตังค์กับคุณต่อเลยเลยนะ
ได้ค่ะเจ๊
เออเดี๋ยวเจ๊จะรีบไปรับลูกที่โรงเรียน ฝากด้วยนะ
ค่ะค่ะ
คืนกับมือคุณต่อเขานะ
ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊
เออเออจ้าจ้าเดี๋ยวเจ๊ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวรถติด
นก กระเป๋าสตางค์เอาอย่างนี้ไหม นกกลับบ้านไปก่อนเอากระเป๋าสตางค์ฝากพี่ไว้เดี๋ยวพี่คืนเจ้าของกระเป๋าเขาเอง ดึกดึกดื่นดื่นคนเดียวผู้หญิงยิงเรือกลับบ้านอันตรายรู้ไหม
จะดีเหรอพี่
อืมจะดีสิ ใครคืนก็เหมือนกันแหละมันก็ พนักงานร้านเดียวกันนก
แต่เจ๊อะเขาให้หนูคืนกับมือเขานะ
รู้แล้วแล้วเขาจะมากี่โมงกี่ยามเธอจะรู้เหรอเกิดเขามาดึกดื่นเธอจะกลับบ้านยังไงผู้หญิงคนเดียว
เอางั้นเหรอ
อืมก็รู้อยู่พี่คนเสียสละ จะจะไม่เอาซะเลย
อ่ะก็ได้
เออแค่
ให้ถึงมือลูกค้านะพี่
เออน่ารับประกันนะ พี่เสียสละ
แน่ใจนะ
พี่เป็นคนเสียสละท่องไว้ในใจคนเสียสละ อ้าวมาพอดีคุณลูกค้าจอดก่อนคร
ครับ คัรับ
บ เอ่อคุณลูกค้าที่จะมารับกระเป๋าสตางค์คืนใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ร้านเราบริการอย่างความซื่อสัตย์เลยครับ ตรวจดูเงินในกระเป๋าก่อนนะครับว่าครบหรือเปล่า
โอเคเรียบร้อยดีครับขอบคุณมากเลยครับ
เป็นไงครับร้านซื่อสัตย์ตรงเป่งครับ
<chuckles> ได้ครับ
เอ่อครบใช่ไหมครับ
ก็ครบครับมีมีแบงค์พันอยู่หนึ่งใบอะ
ครับ ครับลืมอะไรหรือเปล่าครับ
อา
ลืม่ ลืมไหม
เอานี้แล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นสินน้ำใจ
ครับ
ที่ช่วยเก็บกระเป๋าสตางค์ให้ผม
ให้หมดเลย
ให้หมดเลยครับ
มันจะดีเหรอ
เอาไปแบ่งน้องๆด้วยก็ได้ครับ
คือผมก็ไม่อยากรับครับแต่แบ่งน้องๆเข้ามาก่อนก็ได้ครับ <laughs> เฮ้ย
ยังไงเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากขอบขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณครับ ครับ กระเป๋าสตางค์ให้พันหนึ่งถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางผมไม่ได้เป็นหมื่นเลยเนี่ยหวาน
ว้าว เก๋นกมารับเงินเดือนแล้ว
มาแล้วจ้า
อ่ะนก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเก๋
ขอบคุณครับ
เออนกจำคุณต่อได้ไหมที่นกเก็บกระเป๋าตังค์เขาอะ
จำได้ค่ะทำไมเหรอคะ
อืมนั่นแหละเขาอยากได้นกอะไปช่วยงานที่ร้านเขา
จริงเหรอคะเจ๊
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อย่างนี้มันไม่ถูกนะ เขาต้องเอาผมไปทำงานเขาที่เจ๊เพราะว่าผมเนี่ยเอากระเป๋าสตางค์คืนเขาเองกับมือเลย
โอ้โหใช่เองอ่ะเป็นคนเอาไปคืนก็จริงแต่เองไม่ได้เป็นคนเก็บได้นกอะมันเป็นคนเก็บได้เองอ่ะมันพวกชุบมือเปิบ
ทุกผู้บอกยังไงฉันเป็นคนเอาคืนเขากับมือ ชีวิตกูนี่มันทำบุญคนไม่ขึ้นจริงๆ
อืม
เอาเถอะนะเจ๊ หนูเชื่อว่าคนเราอ่ะถ้าทำความดีสักวันมันก็ต้องได้ดี
ไม่ต้องมาพูดดีหรอกนก แกได้ดีแล้วเนี่ยเขายกแกไปเนี่ยเอาอย่างนี้ก็ได้ ในเมื่อเข้านกไป ผมก็ไม่อยู่หรอกร้านในสถานนี้ผมลาออก
เออ
เดี๋ยวผมติดต่อกับเฮียเขาเองก็ได้
เออลาออกไปเลย มึงไม่เจียมกะลาหัว
ทำไม
เอาเถอะนะพี่ ร้านคุณต่อเขาเพิ่งเปิดใหม่ เขาอาจจะต้องการคนเยอะก็ได้
ฉันไม่อยากอยู่กับร้านเดียวกับแกมีอะไรไหม
มึงฟังเลย นายจ้างน่ะเขาอยากได้ลูกจ้างที่ขยันมีความซื่อสัตย์ แต่มึงน่ะไม่มีคุณสมบัตินี้เลยในตัวมึงน่ะ อือหือมึงอย่านึกนะไอ้ที่มึงอมติ๊บอมติ๊บทุกวันทุกวันเนี่ยมึงนึกว่ากูไม่รู้เหรอร้านกูอ่ะมีกล้องวงจรปิดเว้ย
เออเจ๊ แล้วร้านคุณต่ออยู่ที่ไหนคะ
ก็ร้านนี้แหละ
อ้าว แล้วเจ๊อ่ะ
โอ้ยเจ๊เนี่ยปวดแข้งปวดขาไปหมดแล้ว ก็เลยให้คุณต่อน่ะเขามาเซ้งร้านนี้ต่อ เจ๊ทำไม่ไหวแล้วให้คุณต่อเขาบริหารเองทำไม
เดี๋ยวนะเจ๊ คุณต่อเขาจะเซ้งร้านที่ไหนนะ
ร้านเนี้ยเว้ย
ร้านนี้
อ๋อ
ตายหาแล้วกูลาออกทำไมวะเนี่ย
เออออกไปแล้วออกไปเลยนะ กูจะบอกคุณต่อว่าไม่รับมึง ไปเลยไปหาร้านไหนอยู่ก็ไปเลยไม่ต้องมาอยู่กับไอ้นกมัน
ไอ้ตะกี้เนี่ยโมฆะได้ไหมที่เรา
ไม่ มันไส้มึงนะ